Variable Counter
อัลเตอร์เบลเซอร์
วิครัสและไฟเยอร์วินดัมมาเกรด monster ทั้งสองตัวที่ส่งไปเริ่มโจมตีแล้วล่ะค่ะ
จากนี้เราจะบุกเข้าไปใน Darkness Sphere
อุลตร้าแมนเมบิอุสภาคพิเศษ อาร์เมิร์ดดาร์กเนส สเตทูเสื้อเกราะปีศาจแห่งความหายนะ
เป็นเพราะผมแท้ๆ ไปเซ่ ยา เพราะผมหัวหน้าถึงได้
ไม่ต้องห่วง คนเดียวยังไม่ตายครับ
ลืมตาได้แล้ว มนุษย์โลก
ที่นี่คือ อุลตร้าแมนเหรอ
รู้สึกว่ามนุษย์โลกจะเรียกข้าว่าอุลตร้าแมนคิง พวกเจ้าเรียกข้าแบบนั้นสินะ
อุลตร้าแมนคิง งั้นเหรอ ที่เป็นตำนานนั่นเอง
<laughs> งั้นเหรอ แม้แต่ที่โลกมนุษย์ข้าก็เป็นตำนานด้วยนี่
คุณเป็นคน ช่วยผมเอาไว้เหรอ
เพราะข้ามีงานสำคัญอยากให้เจ้าช่วยทำให้อยู่เรื่องหนึ่งสิ
ผมเหรอ
ผู้ที่สวมเสื้อเกราะนั่นอยู่คือ อุลตร้าแมนฮิคาริยังไง
เอ๊ะ
แต่ว่า ตอนนี้ตัวฉันไม่ใช่ตัวของตัวเองอีกแล้ว
เสียงนี่มัน หัวหน้าเซริสวานี่
เสื้อเกราะนั่นเป็นของมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์ มันถูกสร้างขึ้นสำหรับใช้ทำสงครามกับหน่วยพิทักษ์อวกาศ เป็นเสื้อเกราะที่มีชีวิต Armored Darkness
Armored Darkness
หลังจากที่มนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์ตายไป Armored Darkness ก็เร่ร่อนแสวงหาผู้ที่จะมาสวมใส่มัน จนกระทั่งมาถึง Darkness Sphere ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้อยู่นอกโลก
ถ้างั้น ที่ Darkness Sphere โผล่มานั่นก็คือ
สาเหตุก็คงเป็นเพราะ Armored Darkness นั่นแหละ ตัวฉัน ไล่ตาม Armored Darkness จนมาถึงภายใน Darkness Sphere แล้วฉัน ก็ถูกมันแย่งชิงร่างกาย ไปเป็นผู้สวมใส่คนใหม่
แต่ว่าเขายังไม่ได้ถูก Armored Darkness ครอบงำโดยสมบูรณ์
เพราะอย่างนั้น ตอนนั้นถึงได้
เจ้าจะต้องรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกับอุลตร้าแมนฮิคาริ และปลดปล่อยร่างกายของเขาให้หลุดพ้นจากการครอบงำของ Armored Darkness ให้ได้
รวมร่างกับฮิคาริ ว่าแต่ จะให้ผมรวมร่างกับฮิคาริ ที่อยู่ใน Armored Darkness ด้วยวิธีไหนอะ
<laughs> ทุกอย่างได้เตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้ว
จริงเหรอครับ ที่ว่าหัวหน้ายังอยู่ เขายังไม่ตายแน่นะครับ
อยากให้ฉันตายนักหรือไง
หัวหน้า ปลอดภัยนะครับ
นายก็ด้วยนี่
คุณฮิบิโนะ แล้วก็เนี่ยช่วยผมเอาไว้ครับ
นี่
ไปช่วยเขาเถอะครับ อุลตร้าแมนฮิคาริน่ะ เราต้องชนะมันให้ได้
ยานกันฟินิกซ์นี่
ไอฮาระพูด
ไม่ได้เจอกันสนานนะอามิโก้
พวกเรามารับแล้วจ้ะ ขอบใจฉันด้วยล่ะ
นี่พวกนายมาได้ไงเนี่ย ตอนนี้มิไรก็อยู่ด้วยนะ ไม่ได้เจอกันพร้อมหน้าแบบนี้ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยพี่ไรคุงเหรอ
จริงเหรอคะคุณริว
เดี๋ยวฉันจะอธิบายแผนให้ฟังนะ ถึงตอนนี้ฮิคาริจะหยุดมันเอาไว้ได้ แต่ Armored Darkness มันจะขยับได้อีกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะ
หรือเปล่า
ที่สำคัญแม้แต่วินาทีนี้ตัวของฮิคาริก็กำลังถูก Armored Darkness กลืนกินร่างไป เพื่อไปเป็นร่างของมันโดยสมบูรณ์ เฉพาะเรื่องนี้ ที่พวกเราต้องหยุดมันให้ได้ ขอเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของหน่วยกาย
หัวหน้า ผมจะทำได้จริงๆเหรอครับ
ทำไมล่ะ
ตัวผม ถ้าเทียบกับพวกคุณทุกคนแล้ว
แล้วจะไปเทียบกับคนอื่นทำไมกันเล่า ตอนนี้นายเนี่ยเป็นตัวจริงนะ
แต่ว่าผม
ฮารุสกิ
ครับ
นายเนี่ย บอกว่าทำฝันเป็นจริงแล้วใช่ไหม ความฝันของนาย คืออะไรล่ะ
ได้เข้าหน่วยกาย แล้วต่อสู้
ต่อสู้เพื่อโลกเหรอ
ครับ
แต่ว่านะ ความฝันเนี่ย มันเล็กจ้อยขนาดที่ทำให้เป็นจริงได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันน่ะ ไม่สิ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ทั้งจอร์จ นะ เทปเป้ แล้วก็โคโนมิ พวกนั้นออกจากหน่วยกายกลับไปเดินบนทางชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่ทำฝันให้เป็นจริงอย่างเดียวนะ แต่เพื่อเดินต่อไป สู่ความฝันที่ไกลกว่าเดิม แล้วทำให้ได้
เดินไปสู่ฝัน ที่ไกลกว่าเดิม
พวกเราก็ไปกันเถอะ ไปที่นั่นไง
คุณริว เราขยับแล้วครับ
Guys แซลลี่ go
GIG
ช่วยทีนะคุณอิคารุกะ
อย่าเรียกชื่อนั้นจะได้ไหม
ตอนนี้แหละมิไลคุง
รอยแผลที่เมบิอุสทำเอาไว้บนหัวของอาร์เมอร์ดาร์กเนสนั้น เจ้าจงเข้าไปข้างในทางรอยแผลนั่นซะ
ฮารุสกิ
GIG โดนแน่
อย่าตัดใจสิ ตัดใจงั้นเหรอ สำหรับฉันนะ นั่นคือเรื่องที่เกลียดที่สุดเลย
การสปีเดอร์ Ejection หัวหน้า ผมเองก็เกลียด การยอมแพ้ที่สุดเหมือนกัน
เฮ้ย ฮิคาริ
ริว ริวงั้นเหรอ
ยา
หัวหน้า หัวหน้า กลายเป็นอุลตร้าแมนฮิคาริ อะไรอะ
นักเดสเฟียกำลังพุ่งลงมาอย่างรวดเร็วค่ะ
จะถึงพื้นโลกเมื่อไหร่
อีกไม่ถึง10 นาทีค่ะ
ทุกคน พยายามเข้านะ
มิไรคุงคุริว เพื่อหยุดการพุ่งตกใส่โลกของดักเนสเฟีย เราจะจัดการตัดแหล่งพลังงานของมันครับ
ต้องทำยังไงเหรอคะ
แหล่งพลังงานที่ว่าคือเจ้าอาร์เมอร์ดาร์กเนสนั่นสินะ
ใช่ครับ
มิไรริวพยายามเข้า
ลำแสงเรโซเลียม มิไร
มิไร
คุริว
คุณริว
ฟีนิกซ์เบรฟเหรอ มันยังไม่หยุดนะ
อาเมิดดาร์กเนสก็ถูกจัดการไปแล้วนี่นะ ริว ฉันต้องไปแล้วนะ ฉันจะใช้พลังที่เหลืออยู่นี่ นำดาร์กเนสเฟียไปที่ดินแดนแห่งแสง
ดินแดนแห่งแสงเหรอ
ใช่ ฉันจะใช้เพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ดินแดนแห่งแสงเผามันให้หมด
งั้นผมไปด้วย
นายยังมีสิ่งอื่นที่ต้องทำอยู่
เอ๊ะ
เมบิอุสฝากริวและก็หน่วยกายส์ด้วยนะ
ความเร็วของดักเนสเฟียเพิ่มขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ
หา
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำยังไงดีจ๊ะเนี่ย
ไงล่ะครับ
เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสิเอาผมไปด้วย
ดาร์กเนสเฟียร์ฝ่าชั้นบรรยากาศออกไปนอกโลกแล้วค่ะ
โอ้โล่งโล่ง
แหมโล่งอกไปทีฮ่า เออดี
โรเบเกอร์ถูกกำจัดเรียบร้อยแล้วครับ
เคียวบีมก็ถูกกำจัดเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ
เออชัยโย
ชัยโย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วหัวหน้าไอฮาระล่ะฮะเฮ้ยผู้ที่เข้าไปในนั้นน่ะปลอดภัยหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนกลับมายังปลอดภัยครับ
ถ้าตอนนั้น มนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์ สวมอาร์เมอร์ดาร์กเนสมาด้วยแล้วก็ พวกเราจะชนะมันได้หรือเปล่าเนี่ย
ชนะสิครับ ถึงจะไม่มีเครื่องยืนยัน แต่ชนะแน่ครับ
นี่นาย จะไปแล้วเหรอ
ผมเป็นห่วงฮิคาริครับ
นี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยเยอะแยะเลยแท้ๆนะ
ไว้คราวหน้าแวะมาเที่ยวใหม่นะ
คราวหน้าเล่าเรื่องดินแดนแห่งแสงให้ผมฟังหน่อยนะครับ
พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่เปลี่ยนไปจากตอนนั้น สำหรับฉัน แค่นั้นก็พอแล้ว ทุกคน กำลังมุ่งไปสู่ฝันที่ไกลกว่าเดิม พวกเรา ต้องได้เจอกันอีกแน่
นายมองอะไรอยู่เหรอ อามิโก้
คือผมได้หยุดพักครับ ให้ผมอยู่ที่โลกต่อได้อีกสักพัก
จริงเหรอ
จริงดิดีจังเลยอะ
เฮ้ยดีจังเลยนะ
นี่เขาส่งข้อความข้ามผ่านมิติมาบอกเลยเหรอครับเนี่ย แล้วนี่เขา
อุ๊ย
อ๋อ
ทำได้ไงครับเนี่ย
สุดยอดไปเลยนะ
เออ
กลับมาแล้วเหรอ
อ๋อ
มีอะไร
อืม อืม
ดาวอุลตร้าไงล่ะ
ดาวอุลตร้า ดีแล้ว ผมจะไปที่นั่นให้ได้ครับ
พยายามเข้านะ ฮานาตะ
ครับ